Everybody was kung fu fighting. Those kids were fast as lightning. In fact, it was a little bit frightening. But they fought with expert timing.
ค่ะก็เข้ามาในช่วงที่ 2 ของรายการเพศศึกษา 25 นนะคะ ช่วงนี้ก็อย่างที่เป็นกันประจำนะคะ ร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในรายการในช่วง 2 และ 3 นี้นะคะ โทรมาที่เบอร์โทรนะคะ 02 ค่ะ 93 934 9258 นะคะ ถึง 9 ค่ะ แล้วก็ SMS ค่ะ 4123456 นะคะ ค่ะ ก็โทรเข้ามาเลยนะคะ ช่วงนี้รออยู่ค่ะ
ครับก็ที่โทรกันมานะครับ <laughs> ก็อย่าลืมนะ <laughs> ดูซิว่าใครจะเป็นสายแรกเข้าเอ่ย
จังหวัดไหนดีหรือว่ากรุงเทพนะ
ไม่ละเดี๋ยวจะว่าเอาเป็นสาวหรือเป็นหนุ่มดีกว่าละสาววัยทองหนุ่มวัยทองเหมือนกันนะดูว่า
หนุ่ม วัยเงินก็มีนะเขาบอกว่าวัยทองเดี๋ยวนี้มีวัยเงินเกิดขึ้นมาแล้วตอนนี้
มี ก็วัยเงินก็40กว่าก็เตรียมตัวเป็นวัยทองนั่นแหละ
ค่ะ
<laughs> อ้าวโทรได้นะครับโทรได้ SMS ก็ได้นะครับ SMS เข้ามาก็อย่างที่บอกไว้แหละครับว่า SMS เนี่ยนะครับ พยายามใช้คำที่ให้เนียนหน่อยนะครับอย่าแบบโป้งป้างมากนักเพราะว่า ให้รายการนี้อยู่นานๆเถอะนะอย่าไปใช้คำอะไรเพราะว่าตอนนี้เขากำลังโอ้โหรณรงค์กันเรื่อง SMS เรื่องโฆษณาอะไรที่ โฉงฉางโฉงฉางที่ คุยกันเวอร์คุยกันอะไรอย่างนั้นนะครับแต่รายการเรานะครับจะบอกว่าเป็นรายการ สาระแล้วก็ประโยชน์แล้วก็ความรู้นะครับไม่มีการที่จะไป มี ช่อฉนกลในหรือว่าหมกเม็ดอะไรต่างๆไม่มีนะครับเพราะว่าท่านมีปัญหาถามมาได้เราสามารถที่จะพอที่จะแนะนำแล้วก็แก้ไขคุณได้ ท่านที่มีอะไรที่จะแนะนำท่านก็โทรเข้ามาได้เอาลองดูครับว่าใครสายแรกที่จะเข้ามาก่อนนะครับ เชิญเลยครับ รออยู่นะครับรออยู่ในระหว่างที่รอนะครับลองดูนะฮะมันมี SMS อยู่อะไรนะจะอะไรนะจะมีอะไรกับหญิง
ในระยะที่ปลอดภัยที่สุด น่าจะบอกว่าในช่วงที่ไม่ได้สวมถุงยางอนามัยเนี่ยถ้าเกิดว่าจะมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงน่าจะปลอดภัยที่สุดน่าจะเป็นช่วงไหน ค่ะปลอดภัยในที่นี้หมายถึงว่าอาจจะมีลูกหรือเปล่า
จริงๆมันคือจริงๆคือมันไม่ปลอดภัยทั้งนั้นนะมันไม่ปลอดภัยทั้งนั้นนะถ้าไม่สวมถุงยางเนี่ยมันไม่ปลอดภัยทั้งนั้น
ท้องอะไรเงี้ย
นะเพราะว่า1โรค2 มันอาจ จะ
ค่ะ
ติดลูก
ค่ะ
นะมันข้อนี้เห็นไหมล่ะครับที่โด่งดังที่ตอนนี้กำลังดังกันเรื่องว่าไปทำแท้งทำเทิงกันอุตลุดทีเนี้ยโดนกันละนาวเลยทั้งแม่ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงทั้งคลินิกโอ้ ระบมกันไปหมดเลยแหละตอนนี้แหละ นะครับ เอาอย่างนี้ดีกว่าลองดูที่ว่ามันมีไอ้คำถามที่ตกค้างอยู่เนี่ยเราพยายามเอาไล่ก่อนในระหว่างที่รอโทรศัพท์อยู่นะครับรอโทรศัพท์อยู่
ค่ะ ก็มีอีกหนึ่งคำถามนะคะที่บอกว่าถ้ากินยาแก้ปวดเนี่ยค่ะยาแก้ปวดยาแก้ไอ
อืม อืม
แล้วก็ยาลดน้ำมูกเนี่ย
อืม
จะมีส่วนทำให้อสุจิของเพศชายเนี่ยลดน้อยลงหรือเปล่า
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเลย
นะ
ไม่เกี่ยวเลยไอ้ตรงนั้นไม่เกี่ยวเลย
ทำไมเขาคิดได้อย่างนี้นะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอ้าวสวัสดีครับ
อืม
สวัสดีค่ะ
อ้าวเสียงใสๆแม่น่าจะตบมือให้เนาะแม่เอาครับเชิญเลยเชิญเลย
ก็อยากถามว่า อายุ30แล้วคือ
อายุ
ประจำเดือนไม่มีเนี่ย
เฮ้ย
ถือว่าเป็นวัยทองหรอคะ
ไม่ยังไม่ไหวทองหรอก มันเป็นยังไงถึงไม่มีอ่ะ
ก็ น่าจะเกี่ยวกับว่าที่ว่ากินยาหรืออะไรไม่ทราบแต่ว่าเมื่อกี้นี้ที่ฟังดูว่า วัยทองเนี่ยน้ำยาลื่นอะไรมันจะไม่มีใช่ไหมคะ
คือวัยทองเนี่ยมันก็ประมาณสัก50ขึ้นนะเราถึงจะเรียกว่าวัยทองไอ้ที่30แล้วไม่มีเนี่ยคุณกินยาคุมกำเนิดเยอะไหม
ฉีดยามานานแล้วล่ะค่ะ
เป็นปีเลยใช่ไหม
อ๋อ
หลายปีแล้วค่ะ
โอ้โหฉีดติดต่อกันมาตลอดเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้โหแล้วไอ้เจ้าหมอที่ฉีดให้คุณนั้นเขาไม่ได้แนะนำเลยหรือว่ามันฉีดเยอะขนาดนี้มันไม่ควรจะเอาเงินอย่างเดียวเลย เรามีลูกไหมขอโทษ
มีมาแล้วค่ะ
มีลูกแล้วแล้วก็ไม่อยากจะมีแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จริงๆก็น่าจะไปทำหมันเถอะเนาะ แล้วมันฉีดยาอย่างนี้แล้วอยู่ๆพออายุ30เนี่ย ไอ้ประจำเดือนไม่มีเลย
ใช่ค่ะไม่มีตั้งนานแล้วค่ะ
แต่ก่อนหน้านั้นมีใช่ไหมคะ คือก่อนหน้าที่จะฉีดยาเนี่ยคือ
โอ้เขาฉีดยามานานแล้วไงเขาฉีดมาเป็นหลายปีแล้ว
ค่ะใช่ถือว่าก่อนหน้านั้นคือมีใช่ไหม
ฉีดมาประมาณ10 กว่าปีแล้วค่ะ
โอ้โห
10 กว่าปีก็น่าจะประมาณ 20
ฉีดเยอะเกินไปแล้วนะ แต่ว่าไอ้ภายในอะไร ปกติทุกอย่าง
ปกติค่ะ
อารมณ์ทางเพศล่ะครับ
อืมรู้สึกเฉยๆอะค่ะ
เฉยๆไปเลย
ค่ะ
แต่ยังพอมีอยู่ไหม
ยังพอมีบ้างแต่รู้สึกไม่ค่อยน้ำหลั่งเริ่มอะไรมันไม่ค่อยมี
อ๋อไอ้น้ำหล่อลื่นนั่นมาเป็นส่วนหนึ่ง
มัน
น้ำหล่อลื่นทีนี้มันข้อสำคัญอยู่ที่ว่าแฟนขยันไหมล่ะ
ค่ะ ไม่ค่อยเจอกันละค่ะ
<laughs> ก็สะกิดเขามั่งที เพราะว่าแฟนอายุเท่าไหร่
แก่กว่ากันประมาณ10 ปีค่ะ
ฮะ ฮะ
แก่กว่ากันประมาณ10 ปีค่ะ
มันไม่เกี่ยวแล้วล่ะไอ้แก่10 ปีเขาอย่างมากก็40 40นี่แล้วเราก็ต้องพยายามกระตือรือร้นเขาอะทำให้เขาขยันมั่งเพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ย แต่เขายังรักเราดีนะ
ก็ คือ ไม่อยู่คนละบ้านค่ะแต่ว่าก็เจอกันนานๆทีเจอกันแต่ว่าแบบ
อย่างนี้
ไอ้เรื่องอย่างนั้นมันไม่ค่อยแล้วอะค่ะไม่แน่ใจว่าเป็นไวทองหรือเปล่าก็เลยลองโทรถามดู
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วอย่าเพิ่งไปทำตัวเป็นวัยทองเลย
อืม
ไอ้ตอนนี้มันวัยทองเหลืองแล้วล่ะไม่ใช่วัยทองแล้วล่ะถ้า30นี่ยังโอ้ยังเต่งตึงยังต้องสร้างค่าตัวเองขึ้นมาอย่าไปทำตัวให้มันแก่ง่อมสิ
อืม
เนาะ
อืม
มันไม่แต่ทีนี้ว่าลองผมว่าจริงๆแล้วนะครับถ้าอายุแค่30เนี่ยถ้าเมนไม่มาเนี่ย ไม่มานานเนี่ยผมว่าไปหาหมอดีกว่าหาหมอให้เขาตรวจภายในเพราะว่าเผื่อว่าภายในมันจะมีอะไรผิดปกติบ้างหรือไม่จริงๆแล้ว30เนี่ยทีนี้
ค่ะ
คุณเลิกฉีดยาเนี่ยมานานหรือยัง
ไม่เคยกินยาเลยค่ะพอมีลูกหนูก็เริ่มฉีดเลย
ที่ว่าคุณไม่มีเมนเนี่ย
ค่ะ
คุณหยุดฉีดยามานานหรือยัง หรือยังฉีดอยู่
นานแล้วค่ะ สิบ13 ปีแล้วค่ะ
ไม่ยังฉีดอยู่ไหม
ฉีดอยู่ค่ะ
อ้าวก็ฉีดอยู่บางทียาตัวนี้มันไปควบคุม ไม่ให้ไอ้มดลูกหรือไอ้อูอะไรต่างๆเนี่ยมันทำงานไง ผมว่าน่าจะหยุดได้แล้วนะ
อืม
น่าจะหยุดแล้วล่ะครับ เพราะมันอันตราย
เป็นวิธีอื่นแทนเหรอคะ
ฮะ
เป็นการคุมกำเนิดแบบวิธีอื่นแทน
ใช่ใช่ใช่
อืม
นะน่าจะหยุดได้แล้วล่ะ แล้ว งั้นแสดงว่าถ้าบอกแฟนนานๆมาทีแสดงว่าต้องเป็นบ้านที่สองแน่เลย
อ๋อไม่ใช่ค่ะ
บ้านแรก
<laughs>
นะ บ้านแรก
บ้านเลยค่ะ มีลูก
บ้าน
มีลูกด้วยกันแล้วแบบว่า อยู่ด้วยกันไม่ได้เงี้ยค่ะ
เพราะอะไรอยู่ด้วยกันไม่ได้
คือว่าทางบ้าน เรื่องเป็นปัญหาเกี่ยวกับทางบ้านนะคะ
ทางบ้านเขาหรือบ้านเรา
บ้านหนูเองค่ะ
บ้านเรา
ค่ะ
แสดงว่าเข้ากับทางบ้านเราไม่ได้
ใช่ค่ะ
โอ้ มาเอาลูกสาวเขาแล้วยังมาเข้ากับเขาไม่ได้อีกนี่โอ้แย่เลยเนาะ
ค่ะ
<laughs> คุณก็เลยต้องรับกรรมเลยเดี๋ยวต้องกุ้มอยู่เนี่ย
ค่ะแต่หนูก็ไม่เป็นเฉยๆอะค่ะคุยกันได้แต่ว่าถ้าอย่างนั้นหนูคือมันไม่คิดแล้วอะค่ะ
ผมว่ามัน
ไม่ ไม่รู้เป็นอะไร
เกี่ยวกับยาคุมด้วยที่ฉีดเนี่ยยาคุมที่ฉีดเข้าไปเนี่ยมันมีส่วนทำให้มันไป drop ไง drop ไอส่วนต่างๆที่จะสร้างอารมณ์ที่จะทำให้มีพลังอะไรขึ้นมาเนี่ยมันไม่มีไปซะ ผมว่าหยุดดีกว่าไอ้อย่าไปฉีดเลยตอนนี้ นะครับหยุดแล้วก็ถ้ามีโอกาสแล้วก็หาทางให้หมอตรวจดีกว่าตรวจภายในสักหน่อยหนึ่ง เคยตรวจภายในไหมไม่เคย
เคยตรวจ FCPA ไป ค่ะแต่ก็ไม่มีปัญหาอะไร
ถ้าไม่มีปัญหาอะไรหยุดฉีดนะหยุดฉีดยาคุมเลยนะ หยุดฉีดยาคุมแล้วก็บางทีถ้ามันเป็นไปได้ยังไงก็หาไอ้พวกไอ้อาหารเสริมอะไรก็ทานบำรุงสักหน่อยหนึ่ง เพื่อฟื้นฟูไอ้พวกไอ้มดลูกอะไรต่างๆอะไรพวกนี้ให้มันดีขึ้น นะครับ
ค่ะ
อ้าวขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะสายรอค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
มีสายรออีกนะ ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ฮัลโหลสวัสดีครับ ยังอยู่ไหมเอ่ย สวัสดีครับ เอามาอย่างกับทอร์นาโดเลยเอาสวัสดีครับ มาไหม สายยังอยู่ไหม สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าแหมเงียบซะ
ไม่ว่ากันไม่ว่ากันไม่ว่ากัน สวัสดีครับ
ฮัลโหลครับ
ครับผมอ้าวเชิญเลยเอ๊ะทำไมเงียบไปล่ะ
ครับผม
เชิญเลยมีอะไรพูดบ้าง
ฮัลโหล
ครับได้ยินครับได้ยินครับ ได้ยินครับ
ครับครับแต่ว่าเสียงมาหาผมไม่ค่อยดังนะ
คุณหลีทีวีหน่อยได้ไหม
ครับผม
หลีเสียงทีวีแล้วคุณจะฟังผมชัด ถ้าฟังสอง
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับได้ยินไหมทีเนี้ย
ดังแล้ว
โอเคโอเคเอาครับมีอะไรครับ
ครับผม ครับ
อ้าวเชิญเลยเชิญเลย
ครับเฮียคุณครูครับ
ครับผม
อ่า น้องเหมียวด้วยฮะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ผม แต่อยากคุยก็เฮียกับครูครับเพราะว่าตอนนี้ผมอยู่บ้านคนเดียว
ได้ อยู่บ้านคนเดียว
คือว่า แต่ว่าแม่บ้านเขาก็ไปเลี้ยงหลานอยู่โน่นกรุงเทพ
โอ้โห
แต่ว่าผมบอกผมว่าทั้งวันได้ไปกิน
ทิ้งให้อยู่คนเดียวเลยฟิตปังอยู่งั้นไหม
กี่บัว ครับก็ยังอายุ60 กว่าแต่ก็ยังปึ้งปัง
60 กว่ายังปึงปังเลยนะ
ครับครับ
ไม่ต้องกินยาเสริมยาบำรุงอะไรเลยนะ
ไม่ต้องเพราะในร่างกายผมนี่ไม่มีโรคเลยนะเพราะเป็นคนที่
โชคดีโชคดี
สุขภาพ
โชคดี
ครับ
<laughs> โชคดีโชคดี
ครับแต่ว่าตอนนี้ก็ยังว่าบางทีก็เหงาๆอย่างแบบเบียร์ว่า เอาว่าอย่าให้มัน
เอารวมกลุ่มรวมก้อนกันก่อนนะ
อีกสักขนาด เพราะฟังเฮียมานานแล้วเนี่ย
ครับผม ก็
ฟังพอดูมาตั้งประมาณ3 เดือนแล้วเนี่ย
3-4 เดือนเลยผมจัดเดือนนี้เดือนที่5แล้วนะเดือนที่ 5จะขึ้นเดือนที่6แล้ว
ครับ
ค่ะใช่ค่ะ
เนี่ย
ครับก็ผมก็ยังว่าก็ดีคือว่ามัน ได้คติดีสำหรับคนที่อายุมากๆนะ คือเราฟังไปบางทีก็ มีคนมาคุย โทรมาคุยเราก็ฟังว่า
ครับครับ ครับ
เขาก็ดีกับไปคนเหงาๆเนาะ
ครับผมก็ไม่เป็นไรก็คอยฟังแล้วกันนะถ้าว่า
คนเดียว ครับ
ถ้าก่อตั้งชมรมได้หรือว่าอะไรได้รวมกลุ่มกันได้แล้วเราค่อยว่ากันอีกทีตอนนี้ก็
ครับครับ
รอเวลาสักนิดนึงนะ
ครับผม
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดี
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับไว้เดี๋ยวกันหน้าตรงใหม่ครับ
ครับผมครับครับ
ครับผมครับครับ
โอ้
ครับ
ก็ยังทักทายกันอยู่นะ
ค่ะ
ยังทักทายกันอยู่ สาววัยเงินมั่งสาวแม่กองมั่งอะไรยังอยู่ดีเลย <laughs> แซวแล้วแซวแล้วนะ
เมื่อกี้อยากจะเสริมน้องที่โทรเข้ามานิดนึงนะคะเพราะว่ามีเคสที่ว่าญาติห่างๆของเหมียวเนี่ยนะคะประมาณนี้ค่ะคือไปฉีดยาเคยไปฉีดยานะคะยาคุมที่แบบฉีดเนี่ยมันมีผลทำให้ประจำเดือนอ่ะไม่มาเลยนะคะ สายเข้าอีกเดี๋ยวค่อยคุยต่อก็ได้นะคะ
เดี๋ยวก็ต่อสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณกังฟูครับ
อ่ะครับเชิญเลย
เมื่อวันศุกร์นี่ผมติดตามชมรายการของคุณนะแต่ผมติดตามมานานแล้วแหละแต่วันนั้นนะเวลามันจะหมด
ครับผม ฮะ
คุณพูดถึงลักษณะของผู้ชายเนี่ยให้เราเลือกทานอาหารหลากหลาย
ฮะ ครับ
ก็หมายถึงว่าให้เราเหมือนกับ พูดให้พวกเราเนี่ยแสวงหาการสวิงกิ้งใช่ไหมครับเนี่ย
ไม่ใช่ฮะไม่ใช่เลยครับ
เลยครับ อ๋อ
คือไอ้อาหารเนี่ยที่เรากินเนี่ยทุกวันนี้เรากินฟาสต์ฟู้ด KFC พิซซ่าหรือกินอะไรต่างๆพวกนี้
ฮะ
มันเป็นพวกแป้งพวกเนื้อทั้งนั้นใช่ไหมครับแต่
อ๋อเดี๋ยว ขอโทษนะครับอันนี้ผมคงจะเข้าใจผิดหมายถึงว่าเรื่อง
เข้าใจผิดแต่ว่าไอ้ที่อาหารเนี่ยไม่
กามารมณ์เนี่ยฮะ
ครับไอ้การอารมณ์นี่ไงครับผมถึงพยายาม
หมายถึงว่าจะให้เราเนี่ยเลือกกินค่อนข้างจะหลากหลายหมายถึงว่า
ใช่ ผมถึงพยายามที่จะอธิบายไงครับว่าไออาหารการกินเนี่ยเราไปกิน KFC ไปกินพิซซ่าไปกินอะไรต่างๆเป็นพวกแป้งทั้งนั้นนะครับทีนี้ว่าถ้าเรามากินอย่างอาหารไทยอย่างเงี้ยยอดผักเห็นไหมฮะพวกไอ
อ๋อ
ตะไคร้พวกขมิ้นพวกอะไรต่างๆไอ้พวกเนี้ยมันเป็นสารอาหารที่รวมกันมาแล้วเนี่ยมันเป็นสุดยอดของไอการเติมพลัง ทางเซ็กเลยนะเพราะว่าอย่างสมัยโบราณเห็นไหมปู่ย่าตายายเรามาเนี่ยเขาไม่มียาเสริมยากินอะไรเขาก็กิน
อ่า
พวกผักพวกหญ้าพวกนี้
อาหารธรรมชาติที่ไม่มีสารพิษ
เห็นไหมแล้วเขาจะมีแข็งแรงแล้วก็จะนั่นไปแต่ ไอ้ปัจจุบันนี้เพราะว่าคนเราไปกิน KFC ไปกินพิซซ่าไปกินอะไรที่มันเป็นแป้ง นะแล้วก็เลยไอ้ร่างกายมันขาดพอร่างกายขาดเนี่ยต้องหาอาหารเสริมมากินกันนะกินให้เต็มที่ถูกไหมล่ะมันถึงจะเติมพลังตัวเองได้ทีนี้ไอ้ทุกคนที่โทรมาเห็นไหมครับว่า ไม่ค่อยสู้มั่ง อ่อนแอมั่งแข็งไม่เต็มที่มั่งเร็วอีกต่างหากอะไรเนี่ยเยอะแยะไปหมดผมถึงพยายามตอกย้ำไงครับว่าพยายามทานไอ้อาหารของที่เป็นอาหารไทยๆบ้างอย่าไปกินของไอ้ฟาสต์ฟู้ดไอ้ที่เร็วๆไอ้พวกนั้นมันเป็นแป้งเป็นเนื้อมันไม่มีผักไม่มีอะไรผสมเลย
อ๋อ ครับครับ
ผมพยายามพูดอย่างนั้น
คือนั้นนะผมฟังเวลามันจำกัดคุณพูดค่อนข้างจะนั่นทำให้ผม
ไอ้ส่วนเรื่อง ใช่ใช่ใช่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะว่าไอ้
เกิดความสงสัยลักษณะเหมือนกับเรียกว่า
ตรงนั้น
คือโดยสันดานของผู้ชายนะฮะ
ใช่แต่ทีนี้อย่างนี้ไง
ไอ้ความเจ้าชู้มันมีกันทุกคนนะฮะ
ครับ ครับแต่ทีนี้อย่างนี้ไง
เพียงแต่ว่ามันต้องมีขอบเขต
ครับแต่ทีนี้อย่างนี้ถ้าร่างกายแล้วพลังเราแข็งแรงเนี่ยทุกอย่างเราทำได้หมด
นะฮะ ครับ
ถูกไหม นะมันก็จะเป็นอย่างนั้นเข้าใจครับคือเข้าใจครับแต่หมายความว่า
ครับ โอเคครับก็ขอบพระคุณมากที่ให้ความรู้พวกผมนะฮะ
ครับ ครับผม ครับก็
ผมก็ติดตามมานานตั้งแต่สมัยคุณทำหนังสือนะฮะ
ครับครับ
ครับสวัสดีครับ
ถ้ามีอะไรก็โทรมานะมีอะไรโทรมาได้นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับครับ
บางทีความเข้าใจเนี่ย
ค่ะ
อย่างที่ผมบอกไง อย่างที่บอกว่าให้กินอาหารไทยๆบ้างยอดผักพวกไอ้อะไรต่างๆอะไรพวกนี้เป็นสมุนไพรเนี่ยเป็นสมุนไพรที่กินแล้วเนี่ยเสริมสุขภาพทั้งนั้นนะ อย่างยาจีนก็เหมือนกันเห็นไหมยาจีนอย่างพวกเก๋ากี้พวกไอ้อะไรไอ้ตังโตพวกอะไรหลายๆอย่าง นะ มันก็เป็นยาที่ตั้งแต่สมัย เขาปรุงตำรับยามาตั้งแต่สมัยของฮ่องเต้เนี่ยกินกันมาร่างกายเขาแข็งแรงกินแล้วอายุยืนพลังเซ็กดีอะไรอย่างเงี้ยของ Thai เราก็มีพวกอาหารเกี่ยวกับ ไอ้พืชผักยอดผักผลไม้อะไรต่างๆของเราก็มีใช่ไหมมันก็ใกล้เคียงกัน เพราะฉะนั้นถึงรณรงค์ไงว่า เราพยายามกินอาหารที่มีประโยชน์ อย่าไปกินไอ้พวกอาหารนอกไอ้เร็วๆไอ้ KFC ไอ้พิซซ่าอะไรพวกนี้
ค่ะมีแต่อ้วนด้วย
มันเร็วแล้วมันมีแต่แป้งมีแต่อะไรทั้งนั้นนะเราก็บอกกันอย่างนี้
ไขมันก็เยอะสายรอนะคะ ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เชิญเลยครับ
ครับ ผมกับภรรยานอนฟังรายการ
นอนฟังนะ
ของคุณอา
นอนฟังไม่ได้ทำอะไรกันนะ
<laughs> เขามีบ้าง
<laughs>
นอนฟังรายการของคุณอาจนติดเลยเนี่ย
ติดแล้วนะ อ๋อ
ติดแล้วครับ
โอ้ถ้าจะเลิกนี่ต้องไปถ้ำกระบอกนะ
อืมโอ้
<laughs>
ก็รายการของมาเนี่ย
ครับ
เป็นที่ศึกษาได้ดีมาก
ครับผมขอบคุณขอบคุณ
ได้รู้ความรู้อะไรหลายๆอย่าง
โอ้ยนี่เห็นไหมล่ะผมกำลังจับโต๊ะอยู่เนี่ยกลัวตัวลอยแล้วนะเนี่ย
อืม ก็ ผมก็50 กว่าเลยครับ
<laughs> ครับผม50กว่าก็ถือว่าวัยทองแล้วนะ
ว่าวัยทองแต่ว่า
วัยทองเลย
ก็ยัง มีภรรยาได้เอาใจ ได้ดี
ฮ่าฮ่าฮ่า
ก็ฟังของ ความรู้สึกของคนอื่นก็ ก็ดีมีความรู้ดี
มันหลากหลายใช่ไหมเราจะได้รู้ของคนอื่นด้วย
ครับมันหลากหลาย คราวนี้ก็ อยากจะ มีเพื่อนคุยอย่างเงี้ย
อันนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วครับเรากำลังรวบรวม
คุณอาเขาขอเบอร์บ้างได้ไหมถามเขา
ไอ้ขอเบอร์มันไม่ได้หรอกนะขอเบอร์มันไม่ได้
ไม่ใช่ถามเขาถามคนสาววัยทองนั่นนะ
เออเออ
ถ้า
เออ
เขาสมัครใจ
ได้เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เราบอก เขาบอกให้ที
เราแฟนเขาฟังอยู่เปล่าเนี่ย
เขาฟังอยู่ครับ
ฮะ
ฟังอยู่
ฟังอยู่เห็นหยิกหยิกหยิก
คือว่าเราจะคุยกับเขาไม่มีในทางเสียคุยกับเขาเป็นเพื่อนกันอย่างเงี้ย เราไม่มี อะไรล่ะไม่มีสิ่งลามกไม่มีสิ่งอะไรเราก็
ใช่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 
คุยเป็นเพื่อนเข้าใจแนะนำอะไรกันอย่างเงี้ย
เอาเดี๋ยวก็แล้วก็ฟังก็ชมต่อไปแล้วกันเดี๋ยวมันมีอะไรคืบหน้าอะไรแล้วเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทราบนะ
ครับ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 
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
ครับครับครับ
ก็หลากหลายล่ะนี่ไงคือความหลากหลาย
ค่ะ
นะเพราะว่าในสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่เราจะต้องมา ทำ เหมือนกับว่ามันโฆษณาชวนเชื่อหรือจะมา ทำเรตติ้งอะไรด้วยการที่จะ ใช้คำพูดหรือว่าใช้อะไรต่างๆให้มันนั่นขึ้นมานะ อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับเชิญเลย เอ๊ะ
อืม
เสียงคุ้นๆนะ
จ๊ะ
เสียงคุ้นๆ
ไม่ค่ะเพราะว่าหนูหมดประจำเดือนมาตั้งหลายปี ตอนนี้60อ่ะ
60ยังมีประจำเดือนอยู่นะ
ไม่มีค่ะอายุหมดประจำเดือนอายุ 59
อืมหมดประจำเดือนมาแล้วหลายปีค่ะ
53หมดมาหลายปีแล้วยังไงครับ
49 49
49หมดแล้วยังไงครับ
ค่ะ
หมดประจำเดือน49แล้วทีนี้ก็น้ำหล่อลื่นไม่มี
มันแน่นอนอยู่แล้วแหละครับเพราะว่าไอ้ต่อม
แล้วทีนี้ก็เวลานอนกับแฟนนี่ไม่อยากให้เขานอนด้วยแต่เวลาเขานอนด้วยเราก็
เจ็บ
ไม่ชอบไปคิดดูเราสงสารเขาเหมือนกันนะ
เราเจ็บใช่ไหมล่ะ เราเจ็บใช่ไหมล่ะ
สงสารเขาเหมือนกันนะ
ไม่เราเจ็บใช่ไหมล่ะที่เราไม่ยอมให้เขานอนด้วยเนี่ย
มันเป็นบางครั้งมันเบื่อเพราะว่ามันเจ็บนะ
เจ็บด้วยนะก็
จ้ะ
ลงทุนนิดนึงดิไปที่ร้านขายยาซื้อ KY พกไว้เลย นะ
ร้านขายยาก็ไม่ได้ไปศึกษาไอ้ที่หมอก็ไม่ได้ไปศึกษา
ไม่ไปร้านขายยาเลยไปซื้อ KY อ่ะ ไปไอ้ KY เป็นหลอดน่ะเราก็พอแฟนจะยุ่งด้วยเราก็ป้ายแล้วก็ป้ายของเราหน่อยเดียวเท่านั้นน่ะ
อ๋อแบบ แต่ที่นี่ไม่มีอารมณ์หรอกทำงานอะไรเราก็ไม่มีอารมณ์เหมือน่กัน
ไม เพราะว่าคุณเจ็บไงพอคุณเจ็บแล้วคุณเจ็บแล้วคุณก็เลยมันมีความรู้สึกว่าจะขืนแล้วก็ต่อต้าน ใช่ไหมล่ะแต่ถ้ามันลื่นไหลแล้วมันไปของมันนะเดี๋ยวคุณก็ยังมีเพราะว่า60เนี่ยบางที72ยังมีอารมณ์อยู่เลยเพศหญิงเนี่ย
จ้ะ จ้ะ ไม่มีเลยนะ
ก็อย่าทำให้มันหมดสิครับถ้าหมดแล้วโลกมันจะไม่สดใส พยายามปลุกตัวเองให้มีไปเรื่อยๆแหละครับ นะต้องพยายามกระตือรือร้นหน่อยทำให้ตัวเองมีอารมณ์ไปเรื่อยๆพอมีอารมณ์แล้วเนี่ยเราก็จะอยู่ได้อย่างสบายแล้วก็อยู่อย่างสดใส
มันรู้สึกจะรำคาญเขาด้วย
ก็เพราะคุณเจ็บไงบอกอย่างที่ผมบอกแหละ หาซื้อ KY
เขา ก็อายุแค่61เนี่ย60อ่ะ
ฮะ
เขาอายุ61ปลา61 6ปลา60ตา 61
โอ้ย61นี่ยังกำลังแข็งปึงปังอยู่เลย
แต่ก็ไม่ค่อยกวนนะ
สงสารเขาดิ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาก็หนีไปข้างนอกหรอก เขาแอบไปเที่ยวล่ะ
เขาก็ไม่ค่อยกวน
ไม่งั้นเขาแอบไปเที่ยวนะ
ก็เขาเที่ยวมาพอแล้วนะ เขาจะไปเที่ยวอีกหรือ
<laughs>
ก็ไปเที่ยวจนเหนื่อยจนเบื่อแล้วมั้ง
แต่เบื่อยังไงเขาก็ต้องรักของที่เขาเคยรักอยู่แหละครับเขาก็ต้องคอยดูแลเอาใจใส่แต่นี้คุณไม่ให้เนี่ย ไม่คิดว่าเขาจะน้อยใจเหมือนกันนะว่าอยู่ดีๆอะไรพอมีอายุขึ้นมาแล้วคุณไม่รักเขาแล้ว
รักแต่ไอ้เรื่องนี้ไม่ชอบอ่ะ
เอาไม่ชอบเดี๋ยวก็ค่อยๆว่ากัน
รักเขาอยู่แต่เรื่องหลับนอนไม่ชอบแล้วเบื่อแล้ว
ก็นี่แหละนี่แหละ นี่แหละที่ทำให้วัยทองเนี่ยมันมีปัญหากันก็เพราะตรงนี้แหละนะ ก็อย่างที่ผมว่าแหละซื้อ KY ติดเอาไว้เลือกนั้นแล้วก็พอมีอะไรก็ป้ายหน่อยนึงมันจะเผื่อมันอะไรจะดีขึ้นถ้ามันลื่นไหลแล้วอะไรมันจะดีขึ้นนะครับ
ลื่นไหลได้ก็ไม่ชอบแล้วเนาะ
เอานะชอบหน่อยนะชอบหน่อยนะเชื่อผมเถอะเชื่อผมเถอะชอบหน่อยนะ ขอบคุณครับขอบคุณครับมันมีสายรออยู่พอดีขอบคุณครับขอบคุณครับ
จ้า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 
สวัสดีครับ สวัสดีครับอีกสายรอเลย อยู่ไหม สวัสดีครับ
ฮัลโหลครับ
อ้าวเชิญเลย
ครับสวัสดีครับผมสุชาติครับ
สวัสดีครับผม
คนเดิมครับที่ตาบอดนะครับ
อ๋อ
วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง มันเกี่ยวกับไสยศาสตร์มั่งหรือเปล่าครับเรื่องเพศนะครับเคยมีบ้างไหมฮะ
ว่ามาว่ามา
มีคนโทรมาถามบ้างไหม
เป็นยังไงเป็นยังไง
ฮัลโหลครับ
เป็นยังไงไสยศาสตร์เป็นยังไง
คือ ผมสังเกตตัวผมเองฮะเวลานอนหลับกลางแจ้ง
อ่า อ่า
ถ้ามีเด็กผู้หญิงหรือผู้หญิงเดินผ่านเนี่ย
อ่า
ของผมมันจะขึ้น
เออ
ทั้งที่ผมหลับอยู่นี่แหละครับ
เออ
ผมอยากจะรู้ว่าคนอื่นมันจะเป็นอย่างนี้ไหม
ไม่เป็นอ่ะ
แต่ผมเป็นจริงๆนะครับเป็นแบบนี้จนกระทั่งผมไม่กล้านอนกลางแจ้งอะครับ
เออ มันก็
นอนกลางแจ้ง
<laughs> มันก็แปลกนะมันก็แปลก
ครับเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วครับ
แล้ว ใครจะรู้ว่าคุณลืมตาหรือไม่ลืมตาในเมื่อคุณ ก็
คือตัวคือผมไม่คนอื่นเขาไม่รู้หรอกครับว่าผมหลับหรือไม่หลับแต่ตัวผมเองผมรู้ว่าตัวผมหลับครับ
ใช่ หลับแล้วไอ้นั่นแข็งปังขึ้นมาเลย
ถ้าเป็นผู้หญิงเดินผ่านจะเป็นถ้าเป็นผู้ชายไม่เป็นนะ
เป็นผู้หญิงเดินผ่านนี่หมายความว่าคุณรู้ใช่ไหมคุณรู้สึกใช่ไหม
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้
คือพอรู้สึกตัวตื่นขึ้นมารู้เลยว่ามันมีคนเดินผ่านหรือเขาคุยกันอะไรอย่างเงี้ย รู้ว่าเขาต้องผ่านมาช่วงนี้แน่
แสดงว่า
แต่ว่าผมตอนขณะนั้นหลับอยู่
กักเก็บไว้เยอะนี่ กักเก็บไว้เยอะนี่ แล
ไม่ทราบเหมือนกันครับ
้วเด็กคนนั้นยังมาหาบ่อยไหม
โอ้ <laughs> ยังเหมือนเดิมเดี๋ยวผมพูดเดี๋ยวก็ว่าผมอีกครับประมาณ
ไม่บ่อยบ่อยไหมบ่อยไหมเอาบ่อยไหม
ประมาณ อาทิตย์นึงประมาณ2 ครั้ง
อาทิตย์นึง2 ครั้งแล้ว
ครับ
หมายความว่าเขาถูกใจเราไหม
ยังไม่เคยถามนะก็มาก็ไม่เคยถามนะ
แล้วเดี๋ยวนี้ไม่ต้องให้ ไม่ต้องให้เงินให้ทองแล้วนะ
ไม่ครับ
โอ้ยังมีอีกไหมเนี่ย
เขามาบางทีเขาก็พูดตรงๆเขาทำเองครับบางที
เหรอแล้วยังมีอีกไหมเนี่ย
<laughs> ครับแต่
โอ้โชคดีจริงๆเลย
อาการเนี้ยผมอยากรู้ว่าผู้ชายคนอื่นเป็นไหมครับอย่างผมที่ว่า
ไม่เป็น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 
หลับแล้วรู้ว่ามีผู้หญิงอยู่ใกล้ๆหรือเดินผ่านอะไรเงี้ยมันจะมีอย่างเงี้ยอยากรู้คนอื่นเป็นไหม
ไม่เป็นนอกจากอย่างเดียวนอกจากอย่างเดียวว่าฝันไงฝันไงหลับแล้วฝันไปไง
ใช่ครับฝันใช่ครับ
แต่นี่มันแต่ของคุณเป็นอย่างนี้ตลอดเลยกลางแจ้งก็เป็นตลอดเลย
ถ้ากลางแจ้งนะครับเป็นถ้าเป็นนอนอยู่ในห้องต้องปิดประตูให้แน่นแล้วก็ ให้เดินผ่านยังไงก็ไม่เป็นนะ
เอาก็ไม่เป็นไรหรอกในเมื่อมีของตายมาส่งแล้วแต่ไอ้ระวังเนี่ยไอ้ของตายนั่นนะลองถ้ามันดิ้นได้เราก็ระวังแล้วกันนะ มันเกิน18หรือยังอ่ะ
ฮะ
เกิน18หรือยัง เด็กคนนั้นอ่ะ
ถ้าเด็กนั่นเขาเรียนม.5 ครับ
ม.5 ม.5 ม .5
ครับเนี่ยจบม.5 ปีนี้ครับ
17มั้ง17มั้ง17นะยังนะยังอันตรายอยู่นะยังไงก็ตะล่อมตะล่อมไว้ให้มันเลย18ก็แล้วกันนะ
ครับเขาอยู่กับยายกับตาเขากับพ่อแม่เขาไปกรุงเทพ
ไม่เป็นไรละแต่ก็เงินก็ต้องเจียดจ่ายให้เขาบ้างนะเพราะว่าอย่าไปคิดว่าได้ฟรีตลอดนะเดี๋ยวอะไรมันจะเกิดก็ต้องแบ่งให้เขามั่ง
เขา ไม่เอาครับให้เขาก็ไม่เอา
เอาเหอะยัดเยียดให้เขาเหอะ ยัดเยียดให้เขามั่งพยายาม
ครับ
นะ
คือวันนี้อยากถามไอ้ข้อนี้นะครับว่าคนอื่นเป็นไหมครับ
เอา ไม่เป็นครับไม่เป็นครับยืนยันว่าไม่เป็นครับ
เหรอแต่ผมนี่เป็นมาตั้งแต่เริ่มเป็นหนุ่มเป็นอย่างนี้มาตลอด
ครับ นี่แสดงว่าฟังอยู่ทุกคืนเลยนะ ฟังอยู่ทุกคืนเลยนะ
<laughs> ก็ฟังมาเรื่อยๆแหละครับ
อ้าวโอเคโอเคโอเคขอบคุณขอบคุณถ้ามีอะไรก็โทรมานะ
ครับ ครับผมสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ได้เวลา
ก็คงต้องขอพักสักครู่
พักเบรกในช่วงที่สอง
ค่ะ
พักเบรกนี้นะครับ เรามีสิ่งที่น่าสนใจให้คุณผู้ชมได้รับชมครับ
ค่ะ
พักสักครู่ครับ
Everybody was kung fu fighting. Those kids were fast as lightning. In fact, it was a little bit frightening. But they fought with expert timing.